พี่น้องครับบัดนี้ เอประจักษ์ชัยนะครับ จะ ดังไฟ เพื่อจะเผาปลาคอใหญ่ครับ อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา ดังไฟติดบ่น้อคือล่มเถอะเนาะ บ่แม่นคนดังก็เลยดังบ่ติด โอ้ยยืมกับไฟแน่นะ ไฟมันขี้ไล่โพดนะ เกลือก็เตรียมไว้แล้วนะครับ มาถ่าโอบปลา ลมแน่จักหน่อยอ้อ นี่ครับ ประชุมเพลิงแล้ว ปิดเด้อปิดเด้อไอพี่น้องเด้อ นี่ครับพอดังไฟแล้วแล้ว ให้ เป็นทานซะก่อน กับผมเดี๋ยวเอประจักษ์ชัยนะครับ จะ มาย่าง เผาปลานะครับพาพี่น้องมากินอยู่ทงไฮทงหน้าน้ำกันนะครับฝากไว้ในช่อง YouTube เอประจักษ์ชัยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจนะครับให้กับเอประจักษ์ชัยน้ำแน่กันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับบัดนี้ดังไฟไปแล้วครับ ผมจะเปลี่ยนชุดครับลงไปว่านแหบานนี่ ครับผมว่าจะมานหรือบ่มานนะครับอันตอนเช้านั้นลุงกับ อ้ายว่านไปทาแล้วนะครับบัดนี้สิเป็นฝีมือของเอประจักษ์ชัยนะครับถามมาลุ้นน้ำกันครับสวัสดีครับพี่น้องครับเอประจักษ์ชัยครับพี่น้องนะครับนุ่มน้ำม้วนคนน้อยเจียงออดลอดปอดอ้อยซอยเปรียบคือจังดอกตองตัด พัดตะเป็นบ่าวมาบ่มีดอกเมียซ่อน พัดตะเป็นกอขึ้นบ่มีเครือสิเกี่ยวอุ้มพัดตะเป็นดอกพุ่มไม้เมียสิซ่อนแม่นบ่มีครับวิถีอีสานคือเก่าครับพี่น้องครับ พาพี่น้องครับมาว่านแหนะครับ อันนี้เป็นสาลุง นะครับ มาตุ่มมาโฮมกัน มาเบิ่งผลงานครับ ผลงานตั้งแต่เช้า นะครับ อันนี้ว่าว่านแห2 บาทว่าสั่น นะครับ เดี๋ยวจักหน่อยเอประจักษ์ชัยจะลงไปสาธิต ไต่ตำ สาธิตการว่านแหครับ มาเบิ่งใกล้ๆครับ อุ้ยปาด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 พี่น้องครับ มีตะบักดุนโลนะครับ ผมย่านมันโดดลงน้ำผมบ่กล้าจับย่านเอาบ่อยู่ ปลาธรรมชาติครับพี่น้องนะครับ อันนี้ปลาธรรมชาติจักหน่อยเฮาสิดังไฟเผานะครับ กินแบบอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาเลยพี่น้องครับ นะครับเพื่อกินแบบธรรมชาติมันจะแซ่บในกระชังนี่ก็มีนะครับ เฮาจะเผาปลานิ่นเผาปลาคอ แล้วก็ เป็นปลาอีสบ ปลามาจากธรรมชาตินะครับ ข้างหลังผมก็จะนะครับมีอ้ายกับลุงนะครับกำลังวานอยู่
อัน
ครับผมถามมาแซ่บน้ำกันพี่น้องครับ
นั่นนาก็สิเผาใส่กันกับปลาได้อนั่นน่ะ
ได้ล่ะ
เดี๋ยว
ว่าไปว่าไป
ครับผม เดี๋ยวจักหน่อยนะครับเอประจักษ์ชัยจะลงไปว่านแหนะ
ตัวได้ก็ได้
อันนี้ถาไปต้มแรงซะเผามันสิบ่สุกไง เอาใส่ละเสียกมัดข่อยบัดนี้ ครับผม ไม้เฮาพ่อของไงแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปงุ้มซอย ลุงกับอ้ายซะก่อนนะครับ มาเบิ่งของไงน้ำกันครับพี่น้องครับ เพราะว่าต้องเอาหลายๆคนนะครับจะคอยสีอยู่ ว่าปลามัน โตใส่โลนะครับ
เอา ปืนแหลง
สิเป็นหมูเป็นจ้ากับมือนี่แหละพี่น้องครับมาครับตามมา
อะไรอยู่นี่
นะครับ
ว่าหันมันเรียนลงที่ละ
โอ้ยรับได้เด้เนาะ
พูดแล้วเรียนลง
โอ้ยอยู่ทั้งโขงสั่น
เอ๋อยู่ปลายตีนนี่เอ๋
ไป
โอ้ไปนี่
ไป
ว้า ห่วยมึงอย่ามาเศร้า
เฮ้ย
นี่ เออ น้ำไผ่ไหลมึงอย่ามาซุนมือบ่ดัน
มันเท่น้ำนี่แหละ
โอ้บ้านสนามไผ่
กูสิไล่ออกก่อน
ไผ่ป่าผมนี่ไผ่น้ำนี่
โอ้ น้ำบ่คักเลย
กดแห้งลูกเอา
แห้งบ่ได้
ไล่ตีนเนี่ยเยอะๆต่อ
ปลาใหญ่มัน
เดี๋ยว
เล่งแหอยู่
เน็กตีนไปก่อนครับพี่น้องครับ
ทางปลายตีนนี่ ปลานั่นไผ่อยู่หัน
แห้งบ่ได้ นะครับมาลุ้นกันครับพี่น้องครับ โอ้
ตีนต้น
ยังลงบ่ได้เลย
มันเล่งแหอยู่นี่ล่ะ
ต้องเอาหลายๆคน มันคมแหบ่ลงตัวนี้
คมบ่ได้เอ้า เฮ้อลุงพันธุ์ ดวงแหนั่น บ่ดวงปลาคอน้อย ว่ามันดวงแหจะเมียนตีน
ตัวใหญ่ยังหาบ่ทันเห็นอยู่ครับ
จะเมียนตีนบ่ดีปานใด
ใส่เวลาแหน่จักหน่อย
ตีนมันลอย
มันอยากลมแน่
โอ้ยหามึงเอ้ยอยู่นอกแหก็ยัง พุ่นน่ะ โอ้ปลาอยู่นอกแหเด้ดิ
โชว์นะครับโชว์นะ
อยู่นอกแหเด้กำเอาซื้อเด้นี่
ผมยังบ่ทันได้สู้อยู่
ตีเหอะว่านั่นแตก
มาเด้อครับเด้อนะครับ หาอยู่หากินแบบวิถีอีสานบ้านเฮา นะครับลูกเจ้าให้เจ้าหน้ากับจังซี่ล่ะพี่น้องครับ กำลังล่อรุ่น
เนี่ยขอได้ว่าลุงพันธุ์ฟังนะ
มันเหมือนไม่เหมือน
ปลดลงไหนปะ
มันอยู่ในหุ่นบ่
ลุงเจียว ตีนแหลุง
ผมไล่ปลดลงเอาดิ
ลุงเจียวตีนแหลุง
สูนปลาหน่อย ปลาหยังวะ ปลาหยังวะคือเป็นน้ำน้ำ
ปลายตีน เดี๋ยวเด้อ อย่าฝ่าหลุดลง มือจก
ปลากระแง่งระวังเด้อ
เขาก่อน
ปลากระแง่งอยู่หันระวังเด้อ
ย่านหยังกูเนียบไปหัวกางเกงกูยังบ่ย่านเลยเดี๋ยวนี้
เนียงมันไปหักเสียงหลัง ไหลออกไปข้างนั้น
คือหายากแต่พี่น้องครับ
จักเด้อตัวบังหันสงสัยอยู่ ส่วนแล้ว
หยุดไปก่อนจะได้ ครับพี่น้องครับ
โอ้ย กิโลละ200พุ่นเด้อ
ปลาเสี่ยมครับปลาเสี่ยมปลาเนื้ออ่อนนะครับกิโลละแพงครับ
โลละ200พุ่นเด้อ
แม่ไข่ นะครับแม่บอกไงเลย สุดยอดครับนี่ปลาในโกนนี่อีกนะครับ
อันนี้ยังดินตุ๊บ
ดินดับๆอยู่
เขาก็ย่อโคนคนนี้เท่งมาถูก
เดี๋ยวต้องย่อโกนไปข้างเทิง
ย่อโคนไงไปเที่ยวพุ่น
ครับเดี๋ยวเอาปลาไปขังก่อน เดี๋ยวมันจะตายครับ
ตัวฟังแล้ว
ครับพี่น้องครับ นี่ครับตามหามาตั้งโดน สุดยอดนะครับเอาแนวมาใส่นะครับย่านมัน ลุงพัน ลุงพัน เอาถุงเขียวครับถุงเขียว ต้องได้โจมแหขึ้นพร้อมนะครับ บริษัทมันสีเฮีย โอ้ยมันอุ่นใจก่อน มักจนสิตาย พี่น้องครับ สุดยอดเลยครับ ประมาณโล3 ขีด 4 ขีด เนี่ย นะครับตามที่ ได้สั่งมือนะครับการจับไก่
โอ้
เบิ่งหมูมันครับ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน ใหญ่กว่าหมูเลยตัวนี้
เรียบร้อยครับ
รอหลายคน
มาเบิ่งหมูมันครับ สุดยอดนะครับแต้มที่6
แต้มที่ 6
รุ่นใหญ่ๆ
ตัวนี้ใหญ่ที่สุดเลย
ใหญ่ก็มูเลยตัวนี้
มันมีใหญ่กว่านี้อีกบ่สิว่านหา
ตัวนี้คือ เรียบร้อยแล้วนี่
มันสลบแล้วจริง
เรียบร้อยแล้ว
ตาย
เอาใส่น้ำกันก่อนครับ
กี่กี่กี่ กี่
กี่ได้ตัวใหญ่ปานนี้2 ทุ่มมันสิสุกบ่
สาวพนักกิจ
สุดยอดครับ นี่แหละนะครับการหาอยู่หากิน
โอ้น้ำเลือกแห้ง
ครับผมพี่น้องครับ หลังจากที่เอประจักษ์ชัยนะครับได้ลงไปว่านปลานะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับบัดนี้เฮาสิมาทำการปิ้งอยู่ทงไฮ่ทงนาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้ครับเป็นปิ้งปลาเสี่ยมนะครับปลาเสี่ยมใหญ่ นะครับ แล้วก็ ปลาคอครับ ปลาคอพร้อม2ตัวนะครับ เอาเขี้ยไม้มัดเอาเลย นะครับบรรยากาศตรงไฮ่ทงนา มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับมากินน้ำกัน กินข้าวปลาน้ำกันเมื่อนี่ต้องเข่าเก่ามาน้ำ ต้องเข่าเก่ามาแก้วเก่ามา เดี๋ยวปิ้งสุก ปลาค่อครับบาดนี้ เป็นตาฮักแท้เนาะ นี่ครับ เอาแบบสดๆ เลยพี่น้องครับ ชีวิตคนอีสานบ้านเฮา ไปพุ้นกินข้าวมาพี้กินปลา ทุกข์สมควรสิเศร้าก็ยังฟ้อนดอกใส่กัน โอ้ เสียงเครื่องเสียงก็ได้ ครับผม <coughs> วันนี้เฮาก็ล้างก่อนนะครับ ล้างน้ำสะอาดซะก่อน ล้างน้ำสะอาดซะก่อนนะครับ ก่อนจะเอาเกลือ ก่อนที่เราจะเอาเกลือโรยนะครับ ซุ่มตัวละโลนะครับ มีแต่รุ่นกระปุกเกลือนี่ อยู่ทางใน อยู่ในผ้าเขียวนะครับ บ่ทันได้เอามาเฮ็ด เกลือกับเกลือต้มเองครับ เกลือธรรมชาติ ครับ ต้องอบเกลือหลายๆ นี่ผู้ซอยมาพร้อมครับ ฝั่งนั้น <laughs> พ่อตู้ครับ พ่อตู้มานำ บ่าวไทบ้านครับ เมืองอุดรเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝากการหาอยู่หากินนะครับ ในช่องยูทูบของเอ ประจักษ์ชัยนะครับ หรือว่าจะเป็นช่องของน้องแมน บ่าวแมนเมืองอุดรนะครับ โดยแกนนำของพี่เสียงเพลวเมืองสกลนะครับ ขอบคุณสำหรับทีมงานของพี่จอนนี่มือปราบพร้อมนะครับ ขอบคุณสำหรับอาจารย์จ่อยนะครับ ที่แนะนำเปิดช่องยูทูบครับ ช่องน้อยๆ ของเอ ประจักษ์ชัยนะครับ ให้พี่น้องกดติดตามนะครับ กดซับสไครบ์ครับ กดติดตามให้เอ ประจักษ์ชัยครับ กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เฮาก็สิมาย่างไฟบาดนี้ครับ เบิ่งภาพใกล้ๆ ครับ นะครับผม เดี๋ยวบัดนี้ช่วงตอนสุกนะครับ ถ้ามากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ห่อแจ่วมาพร้อม สุดยอดครับ ปลาแบบนี้หากินยากนะครับ มาพ้อกันนะครับ ในช่วงปลาสุกครับ ครับพี่น้องครับ หลังจากเฮาหาปลามาแล้วนะครับ เฮาก็เอามาย่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอบเกลืออย่างดีครับพี่น้องครับ อยากให้มากิน อยากให้มาแซ่บนำกัน เอาบ่าวแมนครับ เข้ามาเบิ่งใกล้ๆ เด้อนะครับ เบิ่งใกล้ๆ ครับ นี่ครับ ปิ้งปลาเสื่อมครับ ปิ้งปลาค่อ มาครับ ครับ ตามมา นี่ครับ ของพี่กินข้าวกลางทงไฮ่ทงนา นะครับ แบบ วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา โอ้สุดยอดนะครับ
ว่า จังซี่มันต้องมีน้ำแก้ข้าวพร้อมบ่ต้องคอยสิแม่น
เอ้าแน่แก้วข้ากับมีตัวนะ จวดแบบอีสานบ้านเฮานะครับ มาเด้อครับเด้อบัดนี้เด้อ เฮามากินข้าวปลาน้ำกันครับ อันนี้เป็นแก้วบองครับบ้าวแม่นครับเข้ามาใกล้ๆครับ ติบเข่ากันหนึ่งมาสองติบเรียบร้อย
กินได้แต่ห่วงมัน
มาลูกพี่มายับเข้ามาบ้านนี้
เม็ดมันกินยากจริง
ฝากสำหรับผู้บ่าวไทยบ้านน้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่าวละหงเมืองอุดร นะครับลูกพี่พบทบ ภาค3 <laughs> นะครับ
จัดไปดิ
มาครับพี่น้องมันครับ
อันนี้นุ้ย
ปั้นกินข้าวน้ำกัน มาแม่มาแม่กินข้าว
ท้ายแล้วโพดไปหาบักอาดด้วยนี่ว่าบักแย้มว่านแห3 บาทว่าซั่น
โอ้มีแตะบักไส้โล่ขึ้น นะครับสุดยอดเลย
แห3 บาทด้วยนี่ ฮะ
เอาบาน
ขังไว้แล้วเนาะ
ข่อยว่านแห3 บาทนี่นะ
ขังไว้บ่แห้งแล้วตัวนั้นนะ
กินข้าวปลา
เสื้อบ่ ข่อยว่านแห3 บาทอีหลี
แต่ว่าบ่ได้ผู้ใดเป็นพอ
เออมันบ่ถือแหข่อย ไปถือแหพ่อข่อยบาทเดียว3 ตัวยังวะ
ผักคือดอก
โม่แบ่งให้มัน
เอ้า
อันใด
นะครับเดี๋ยวเฮา เอิ้นพี่เอิ้นน้องครับมากินข้าวเป็นที่เรียบร้อยครับเฮาขอลาคลิปกันไปจ้ะ ไปสำนิทสักก่อน เดี๋ยวพอกันไหมในคลิปหน้าครับฝากกดติดตามครับกดแชร์นะครับ Subscribe ให้เอประจักษ์ชัยนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับมากินข้าวปลากันครับมื้อนี้สวัสดีครับ
อัน ท้ายข่อยเอาแตะขาได้อยาวหนาเด้
แล้วน้ำ